ที วิลเลียมทำไง ทางนี้สิสวัสดีครับน่ะ สวัสดีครับ วันนี้วิลเลียมมาเที่ยวอะไร ฮะ วิลเลียมมา Slottsskogen มาดูเพนกวิน
Ja.
โอเควิลเลียมมาดูเพนกวินเหรอครับ
Yep.
อ๋อ อะไรไว้เพนกวิน
Huh? What penguin? Penguin. Penguin, are you?
ครับผม วิลเลียมสกับคอลเพนกวิน
Ja, you can see a penguin.
ไป เราไปดูเพนกวินกัน
Der Hand weg, der Hand I see this.
<laughs>
Penguin. Penguin.
ไปไหน มานี่
Penguin.
ฮะ
Där har sikta.
มาสิแต่ทำยังไงก่อนวิลเลียมสวัสดีครับกันดิ หันหน้ามานี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆสิหมาม่าอยากเห็นสวยๆเอาไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย เอาวิดีโอมาดูเพนกวินมาดูสวนสัตว์ค่ะวันนี้อากาศดีมากมี summer นี่ก็ฝนจะตกพ่อแม่น้อง26 องศา 26 องศาแล้วพี่น้องจ๋าวันนี้แดดแรงมาก
Mama, Mama.
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
Det är penguin.
โอเค ว่ายน้ำเต็มเลยเห็นนะ
Titta penguin, baby's penguin.
ยอยอยอ เยี่ยมดูดิโอ้ เพนกวินเต็มเลย ฮัลโหล <laughs> โอ้ฮัลโหลเพนกวินโบกมือใส่ดิว้าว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 
Mama. Mama. Mama.
โอ้ยืน
Mama.
พากันยืนน่ารักมากเลยจังค่ะพี่น้อง พอยังไปที่อื่นยังวิลเลียม ไหน สวยมากเพนกวินไป ไปยัง
Han äter pappa. Han äter. Mamma, han äter.
ตัวใหญ่มาก เป็ด <laughs> คือมาตัวใหญ่ค่ะแก เนาะวิลเลียม วิลเลียมชอบไหม ฮะ วิลเลียมชอบป่ะครับ ว้าว
我差点睡觉。
ฝนตกด้วย สวยมาก
غريبة.
ภาพจะสั้นๆหน่อยเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้อง สวยบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ซิลิงซิเด้อ
Det var seal.
แมวน้ำจ้ะพ่อพี่น้อง
Seal. Seal.
ซิว
Seal.
วิลเลียมชอบใจใหญ่เลยวิลเลียมทำไง วิลเลียมชอบใจทำไง ป๊าป๊า
Vart är Ninja Seo?
สวัสดีครับดิ
Seal där.
สวัสดีครับ Och
สวัสดีครั
Pappa, pappa, pappa.
บวิลเลียมสวัสดีครับ
Seal. Silly cat.
<laughs>
Och där är han, vitsälen.
What's vitsälen?
โอ้
Vitsälen!
เนี่ยโอ้ว่ายน้ำเร็วมากเลย
Stopp.
Snabbare va?
Vad är baby från förra åretล่ะ
Säkert stor nu.
Stor nu.
Oj, titta där, Theo.
Där har vi han.
ฮะ โอ
Där.
้
Han är så lång.
ว้าว
Hans mamma och pappa.
มามาป้าป้า โอ้โอ้เล่นน้ำใหญ่เลย
Ja, vill du simma med dem?
Nej. Han var en bil.
<laughs>
Jag kanske den här har tappat den. Ser hans frö. Se, där är Seo. Han går i rätt och ner.
โอ้เยอะมากเลยเนาะ ได้ชมจากบรรยากาศสวย Slottsskogen
Pappa, jag får inte simma. Mamma,
พาวิลเลียมมาเที่ยว
it's kommer.
เดี๋ยวแกสโตร์ไหนลมเลยเห็นไหมน่ะ อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไป
Där är Seo!
Stå här bara.
Seo, det bara titta Seo.
เออนั่นแหละ เดี๋ยวก็มาอุ้ย
Seo!
<laughs>
De vill simma.
Ja. วิลเลียมมีซิมังซอ
Nej.
Inte?
De vill inte ha samma mig.
<laughs> Det var samma mig.
Mamma,
Ja.
jag vill ha min mamma. Ah, Seo! Seo går i andra sidan.
ตัวใหญ่มาก
Seo, Seo, Seo.
แมวน้ำตัวใหญ่มากเลยจ้าพ่อพี่น้อง
Pappa, titta. Pappa, we happy.
Vadå?
We happy. Alltså happy. Mamma, håll min penna, inte slänga.
เดี๋ยวอยู่โหนโอเค Ja.
คนอะไรติดแพนด้า <laughs> คนอะไรติดแพนด้า เอาป๊าป๊าโหนแพน
Inte så länge, inte så länge.
ไหนป๊าป๊าจะสิ
Nej, nej.
แพนด้าวิซิมมากันแฟ
Nej.
<laughs>
Mm. Ah! Mm.
ชอบไหมวิลเลียมชอบไหม
Mm. Okay.
เดี๋ยวรู้ลิกเลย
No.
<laughs> ไหนไหนไหน โอ้ ไปดูดีๆอย่ามายึดแม่ เอา
What's Theo? Theo.
นี่ยังไง
Hmm? Yeah.
โอ้เขาปล่อยน้ำมา เขาปล่อยน้ำมา ว้าว
Where's Theo?
เดี๋ยวเราเข้ามาเส้น คนเยอะมากความพี่น้องเลยโอ้นี่ไงนี่ไงวิลเลียมเห็นไหม
Wow!
มาเล่นน้ำแล้วนะ
Den gillar vatten.
เดี๋ยวชอบเล่นน้ำ
Theo!
อืม
Just move.
หยอนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่ เนี่ยเต็มเลยตรงเนี้ยเห็นนะ ดูดิวิลเลียมอู้สวยมาก สวยสวยสวย ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเนาะ คนเยอะมาก บอกเลยว่าคนเยอะมากจ้ะ เดี๋ยวจะพา ชมบรรยากาศสลอสโกเกหน้าร้อนของสวีเดนเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง หน้าร้อนของสวีเดนก็บรรยากาศก็จะสวยงาม พาออกเที่ยวชมข้างนอกได้จ้ะ <laughs> เนาะ ไปจ้า เดี๋ยวจะให้ดูพอพี่น้อง คนหลายมาก คนหลายมาก วิลเลียม วิลเลียม พี่ดื้อ คนเยอะมากพ่อพี่น้อง ดู ไม่มีนี่เดิน เยอะมาก ดู เยอะแบบ โอ้โห อย่างก็หมดเลยอ่ะ คือ ดู พ่อพี่น้อง คือเยอะมากเหมือนมดน่ะ ไม่มีที่อ่ะบิลเลียนจะไปไหนคนเยอะมากไม่มีที่เดิน เยอะมากเลยพ่อพี่น้องอึดอัดมากเลยตอนนี้
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.